สวัสดีครับผู้ผมเฉียบเสียบคานครับสำหรับเมื่อคืนที่เฉียบให้ไว้หน้าช่องนะครับไม่ว่าจะเป็นพระรองแมนยูครับเบติสสเปอร์นะครับเชลซีโคเปนเฮเกนนะครับคลับบรูชมากันครบเลย 6 ตัว ส่วนตัวที่พลาดไปตัวเดียวเท่านั้นคือนอตติงแฮมฟอเรสต์ส่วนในกลุ่มนะครับต้องบอกว่า happy ไปตามๆกันชุดโครงการ 3 แตกรับประทานเต็มนะครับรวมไปถึงด้านของตัวเน้น 4 ตัวมาครบเลยเพราะฉะนั้นพี่ๆในกลุ่มก็ happy กันไป 2,000 กว่าชีวิต 5 กลุ่มนะครับเพราะฉะนั้นนะครับใครอยากจะมี moment แบบนี้ใครอยากจะมีผลประกอบการเป็นบวกนะครับอยากจะได้ตัวเน้นตัว V ต่างๆ สามารถเข้ามาอยู่กับลุงเฉียบได้เลยไม่ได้เสียราย @ls77 หรือว่าจะจิ้มลิงก์ที่ลุงเฉียบวางให้ก็ได้นะครับต้องบอกก่อนนะว่าลุงเฉียบอัดคลิปนะครับก่อนเกมมันแข่งขันเนี่ย1วันเลยนะครับต้องอัดล่วงหน้านะครับเพราะลุงเฉียบไม่ค่อยมีเวลาสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไปดูกันได้ในหน้าช่องนะครับย้อนหลังกันได้นะครับฝากไว้แล้วกันนะครับนะส่วนค่ำคืนนี้7คู่ครับบทวิเคราะห์จะเป็นยังไงแนวทางจะไปทางไหนเดี๋ยวลุงเฉียบจัดการให้เหมือนเดิมสำหรับวันเสาร์ที่3พฤษภาคมนะครับมีเกมฟุตบอลใหญ่ๆมากมายเลยทีเดียวนะครับอ้าวนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเรามาเริ่มกันที่ฟุตบอลคู่แรกครับเราไปดูเกมพรีเมียร์ลีกนะครับระหว่างสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าวันนี้พวกเขาจะเปิดวิลล่าพาร์ครับการไปเยือนเจ้าสัวฟูแล่มเกมคู่นี้คิกออฟเวลา 18:30 น.ถือว่าเตะเร็วมากๆนะครับในส่วนของตารางคะแนนนะครับแอสตันวิลล่า34 เกมชนะ 16 เสมอ 9 แพ้ 9 มี 57 แต้มรั้งอยู่อันดับที่ 7 นะครับส่วนร่างของฟูแล่ม34 เกมเช่นเดียวกันชนะ 14 เสมอ 9 แพ้ 11 มี 51 แต้มรั้งอยู่อันดับที่ 8 ก็ถือว่าตารางคะแนนนะครับใกล้เคียงกันวิลล่าเนี่ยยังมีโอกาสไปเล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอยู่ในฤดูกาลหน้าถ้าพวกเขาเก็บคะแนนอีก 4 เกมที่เหลือได้นะครับแบบเป็นกอบเป็นกำเนี่ยมีโอกาสเลยทีเดียวเพราะฉะนั้น 3 แต้มในวันนี้ผมมองว่าวิลล่ามีโอกาสมากกว่า แล้วก็มีส่วนสำคัญต่อวิลล่าในฤดูกาลหน้ามากกว่าเพราะฉะนั้นเกมนี้ถือว่าแรงจูงใจของวิลล่านะครับค่อนข้างชัดเจนเลยทีเดียวส่วนในเรื่องของ head to head ครับ คู่นี้เจอกันมา 5 ครั้งหลังสุดเป็นด้านของวิลล่านะครับชนะไปทั้งหมดเนี่ย 5 เกมรวดนะครับโดยที่ฟูแล่มไม่เคยชนะวิลล่าได้เลยแล้วก็ฤดูกาลนี้เตะกันนัดแรกที่คาเวลคล็อกเทสเป็นด้านของนะครับแอสตันวิลล่าบุกไปเอาชนะเจ้าถิ่นอย่างฟูแล่มมาถึง3-1เพราะฉะนั้นในเรื่องของ head to head ครับต้องบอกว่าฟูแล่มต้องบอกว่าแอสตันวิลล่าดูดีกว่าฟูแล่มนะครับค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวส่วนในเรื่องของฟอร์ม 5 นัดหลังสุดครับเจ้าบ้านวิลล่าพวกเขาชนะ 3 แล้วก็แพ้ 2 2 นัดหลังสุดแพ้รวดนะครับแพ้พาเลตแล้วก็แพ้ซิตี้ส่วนเกมในบ้านนะครับ2เกมหลังสุดในพวกเขาถล่มนิวคาสเซิลไป 4-1 แล้วก็ชนะเปเชในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 8 ทีมสุดท้ายไป 3-2 เพราะฉะนั้นในบ้านไว้ใจได้สำหรับวิลล่าส่วนร่างผู้มาเยือนนะครับอย่างฟูแล่ม 5 เกมหลังสุดพวกเขาแพ้ 3 ชนะ 2 นัดล่าสุดหืดจับบุกไปชนะนะครับเซาท์แฮมป์ตันที่เซนต์แมรี่ 2-1 นะครับได้ประตูในช่วงทดเวลาบาดเจ็บก็ถือว่าฟอร์มการเล่นถ้ามองในภาพรวมเกมคู่นี้ค่อนข้างสูสีพอสมควรนะครับส่วนด้านของรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าบ้านครับลูกทีมของอูไนเอมิรี่อย่างแอสตันวิลล่าพวกเขาน่าจะมาในระบบนะครับ 4-2-3-1 ผู้เล่นชุดหลักอยู่ครบแน่นอนไม่ว่าจะเป็นผู้รักษาประตูอย่างเอมี่มาร์ติเนสกองหลังมีเปาตอเลสมีคอนซาแมตตี้แคทนะครับลูกาดีนอยู่กันครบสำหรับ4เซนเตอร์แบ็กส่วนตรงกลางนะครับมียูริตรมันครับกามาร่าจับคู่กันเหมือนเดิมนะครับด้านบนมีจอห์นแม็กกินอาเซนซิโอแล้วก็ทางด้านของโมแกนโรเจอร์นะครับหน้าเป้าเป็นโอริวัสกินนะครับดูจากตรงนี้ต้องบอกรายชื่อตัวเล่นนะครับวิลล่าดูน่ากลัวเลยทีเดียวนะครับตัวเล่นหลักๆลงครบแถมวันนี้ได้เล่นในบ้านนะครับที่ วิลล่าพาร์คต่อหน้าแฟนบอลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลุงเฉียบเชื่อว่า3แต้มในวันนี้มีโอกาสที่พวกเขาจะเก็บแต้มได้นะครับส่วนทางด้านของฟูแล่มลูกทีมของมาโกซินวาวันนี้น่าจะมาในระบบนะครับ 4-2-3-1 เช่นเดียวกันนำโดยผู้รักษาประตูจอมเก่าอย่างแบนเลโน่กองหลังมีแอนเดอร์เซนนะครับมีทางด้านของเตเต้แล้วก็ทางด้านของเซซยองตรงกลางครับมีซาซาลูคิดนะครับนะทางด้านของไซเดอร์เบิร์กนะครับอาเดสเปเรล่าอเล็กอีโวบี้แล้วก็ทางด้านของนะครับแฮร์รี่วิลสันส่วนหน้าเป้าเป็นลาอุนคิมิเนสกองหน้าสัญชาติเม็กซิโกน่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับดูจากตรงนี้ต้องบอกว่ามาโกซินวาก็น่าจะจัดทัพที่ดีที่สุดลงสนามเหมือนกันเพราะว่าเขาก็ยังมีหวังไปเล่นฟุตบอลยุโรปเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าสนุกน่าจะเปิดเกมแรกกันมันแน่นอนนะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปครับเกมนี้เปิดมาให้แอสตันวิลล่าเป็นต่อฟูแล่มอยู่ที่ครึ่งชั่วตัวกำแพงบนเกมคู่นี้นะครับอยู่ที่ 2.5-3 กำแพงบนเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าไปได้ลุงเฉียบเชื่อว่ามีถึง3ประตูครับส่วนการไปต่อที่ 0.5 หรือว่าครึ่งชั่วตัวเกมนี้ลุงเฉียบขอเชียร์ไปที่วิลล่าเจ้าถิ่นครับอย่างที่ลุงเฉียบบอกพวกเขายังมีโอกาสไปเล่นฟุตบอลยุโรปหรือว่ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าเพราะฉะนั้นครับแรงจูงใจพวกเขามีเยอะกว่าแถมเกมนี้ได้เล่นในบ้านไปเชียร์วิลล่าครับครึ่งชั่วตัวบอกเลยว่าเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราไปที่เอมิเรตสเตเดียมครับไปดูเกมระหว่างนะครับไอ้เป็นใหญ่อาร์เซนอลวันนี้พวกเขาจะรับการเยือนบอร์นมัธในศึกพรีเมียร์ลีกช่วงเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับในส่วนของตารางคะแนนนะครับอาร์เซนอลเนี่ยอยู่อันดับที่ 2 34 เกมชนะ 18 เสมอ 13 แพ้ 3 มี 67 แต้มก็ถือว่าตารางคะแนนในจบลงไปที่เรียบร้อยนะครับอาร์เซนอลก็หวังว่าจะยึดนะครับในอันดับที่ 2 3 เนี่ยแหละประมาณนี้นะครับนะส่วนด้านของบอร์นมัธนะครับ34 เกมชนะ 13 เสมอ 10เสมอ 11 นะครับแพ้ 10 มี 50 แต้มรั้งอยู่อันดับที่ 10 ก็ถือว่าตารางคะแนนต้องบอกว่าอาร์เซนอลดูดีกว่านะครับแต่ว่า ด้วยเรื่องของเกมที่พวกเขายังต้องมีในเกมเจอกับทางด้านของปารีสแซงต์แชร์กแมงเตะกันที่ฝรั่งเศสในรอบรองชนะเลิศนัดที่ 2 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยก็น่าเป็นกังวลแทนแฟนอาร์เซนอลเหมือนกันในเกมนี้นะครับส่วนในเรื่องของ head to head ครับคู่นี้เจอกันมา 5 ครั้งหลังสุดนะครับเป็นทางด้านของอาร์เซนอลชนะไปทั้งหมดนะครับนะ3เกมบอร์นมัธชนะไป 1 เกมแล้วก็เสมอไป 1 เกมครับฤดูกาลนี้นัดแรกเจอกันที่บ้านของบอร์นมัธครับเป็นทางด้านของบอร์นมัธเปิดบ้านเอาชนะอาร์เซนอลไปได้ 2-0 เพราะฉะนั้นในเรื่องของ head to head นะครับถ้ามองในภาพรวมอาร์เซนอลดูดีกว่าส่วนในเรื่องของฟอร์ม 5 นัดหลังสุดครับเจ้าบ้านอาร์เซนอลพวกเขาชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 นัดล่าสุดก็เปิดบ้านแพ้กับทางด้านของเปเชไป 1-0 ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศนัดแรกนะครับส่วนเกมในบ้านนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านเสมอกับพาเลซไป 2-2 ส่วนทางด้านของบอร์นมัธ5เกมหลังสุดพวกเขาชนะ 1 แพ้ 1 เสมอ 3 นัดล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านเสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป 1-1 เพราะฉะนั้นนะครับในเรื่องของฟอร์มการเล่นลุงเฉียบมองว่าสูสีสำหรับฟุตบอลคู่นี้ส่วนด้านของรายชื่อตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามครับแน่นอนครับอาร์เซนอลเจ้าถิ่นลูกทีมของมิเกลอาร์เตต้าวันนี้ rotation นักเตะแน่ๆเพราะว่าอีก 2 วันพวกเขาจะต้องบุกไปเยือนเปเชที่ปาร์คเดอะแปงนะครับเพื่อเล่นรอบรองชนะเลิศนะครับในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเพราะฉะนั้นพวกเขามีพะวงแน่นอนนะครับลุงเฉียบเชื่อว่าเกมนี้พวกเขา rotation ค่อนข้างเยอะนะครับก็อาจจะนำมาโดยนะครับกองหลังอย่างพวกเบนไว้นะครับนะกองกลางอย่างโทมัสปาเต้ครับแดนบนก็อาจจะเห็นราฮิมสเตอร์ลิงเพราะฉะนั้นต้องมาดูครับว่าอาร์เตต้าจะปรับแบบไหนจะ rotation แบบไหนแต่ลุงเฉียบเชื่อว่าพวกเขาอาจจะไม่เต็มที่แน่นอนครับส่วนด้านของบอร์นมัธนะครับลูกทีมของอันโดนีเอลาล่าพวกเขาน่าจะมาในระบบนะครับ 4-2-3-1 นำทัพโดยผู้รักษาประตูอย่างเกป้าครับกองหลังก็มีสมิธนะครับมีเคอร์เคิร์สแล้วก็ตรงกลางมีสกอตนะครับอดัมนะครับนะจัสตินไคเวิร์ดเซเมลโยนะครับออตาร่ารวมไปถึงกองหน้าตัวเป้าอย่างเอเนวิสันนะครับต้องบอกก่อนเอเนวิสันนะครับ สมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือว่า FA เนี่ยยกเลิกใบแดงแล้วนะครับนะก็ถือว่าเป็นการตัดสินผิดพลาดของผู้ตัดสินในนัดที่เจอกับแมนยูเพราะฉะนั้นเกมนี้พวกทางด้านของเอเดวิสันกองหน้าสัญชาติบราซิลจะลงได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบอร์นมัธตัวเล่นหลักๆอยู่ครบนะครับแล้วก็โหแรงจูงใจมีมากเลยทีเดียวนะครับในการบุกไปเยือนเอมิเรตสเตเดียมลุงเฉียบมองว่าพวกเขามีโอกาสบุกไปคว้าแต้มจากอาร์เซนอลได้นะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้อาร์เซนอลเป็นต่อทางด้านของบอร์นมัธอยู่ถึงครึ่งตัวครับกำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่ 2.5 กำแพงบนเกมนี้ครับลุงเฉียบมองว่ามีโอกาสไปถึงแน่นอนครับ2ประตูเกมนี้ยืนพื้นมีให้ลุ้นประตูที่3แล้วกันส่วนการไปต่อที่ครึ่งตัวเกมนี้ลุงเฉียบขอว่าใจเชียร์พระรองบอร์นมัธครับนัดแรกพวกเขาทำผลงานได้ดีเมื่อเจอกับอาร์เซนอลนัดนี้อาร์เซนอลยังมีพะวงในเกมฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกลางสัปดาห์กับเปเชเพราะฉะนั้นเกมนี้ไปอยู่กับบอร์นมัธที่ไม่มีแรงกดดันใดๆทั้งสิ้นครับนะบอกเลยพระรองบอร์นมัธครึ่งตัวเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราข้ามฟากไปดูนะครับนะการลุ้นแชมป์ของศึกบุนเดสลีกาเยอรมนีครับวันนี้เจอเกมใหญ่แน่นอนครับ RB ไลป์ซิกครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกทีมที่กำลังลุ้นแชมป์อยู่ณตอนนี้นะครับเกมคู่นี้คิกออฟเวลา 2 ทุ่มครึ่งในช่วงของตารางคะแนนนะครับเจ้าบ้านไลป์ซิกครับ31 เกมชนะ 13 เสมอ 10 แพ้ 8 มี 49 แต้มรั้งอยู่อันดับที่ 5 พวกเขายังมีโอกาสไปเล่นฟุตบอลยุโรปหรือว่ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้านะครับส่วนด้านของบาเยิร์นมิวนิกครับ31 เกมชนะ 23 เสมอ 6 แพ้ 2 มี 75 แต้มรั้งอยู่อันดับที่ 1 พวกเขากำลังลุ้นแชมป์แบบสบายตัวนะครับแต่ถ้าเกมนี้พลาดก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทางด้านของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเนี่ยจะชนะแล้วก็ไล่จี้พวกเขาเหลือ 5 แต้มหรือเปล่าเพราะฉะนั้นครับการลุ้นแชมป์บุนเดสลีกายังสนุกนะครับส่วนในเรื่องของนะครับ head to head คู่นี้เจอกันมา 5 ครั้งหลังสุดเป็นบาเยิร์นมิวนิกครับชนะไปทั้งหมดนะครับนะ2เกม RB ไลป์ซิกชนะไป 2 เกมแล้วก็เสมอไป 1 เกมฤดูกาลนี้เจอกันนัดแรกที่อาริอันอารีนาบ้านของเสือใต้ครับเป็นทางด้านของเสือใต้เปิดบ้านถล่มไลป์ซิกไปถึง5-1เพราะฉะนั้นครับในเรื่องของ head to head คู่นี้นะครับ5นัดหลังสุดสูสีมากๆกินกันไม่ค่อยลงส่วนในเรื่องของฟอร์ม 5 นัดหลังสุดครับเจ้าบ้าน RB ไลป์ซิกพวกเขาชนะ 2 แพ้ 2 เสมอ 1 นัดล่าสุดเนี่ยฟอร์มย่ำแย่ครับบุกไปแพ้ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตถึงถิ่นที่ 4-0 ส่วนเกมในบ้านนัดล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านเสมอกับโฮไซเดนคิวครับไปที่ 1-1 เพราะฉะนั้น 2 นัดหลังสุดฟอร์มไม่ดีสำหรับทางด้านของเจ้าถิ่นส่วนทางของเสือใต้ครับบาเยิร์นมิวนิก5เกมหลังสุดของพวกเขาชนะ 2 ครับเสมอ 2 แพ้ 1 นัดล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านถล่มไมน์นะครับไป 3-0 ส่วนเกมเยือนนัดล่าสุดบุกไปถล่มไฮเดนไฮม์ 4-0 2 นัดหลังสุดยิงไป 7 เม็ดนะครับนะไม่เสียประตูเลยถือว่าฟอร์มดีมากๆสำหรับลูกทีมของเวอร์ซองกองวานีเพราะฉะนั้นครับในเรื่องของความการเล่น5นัดหลังสุดต้องบอกว่าบาเยิร์นดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวผู้เล่นครับที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าบ้านไลป์ซิกครับน่าจะมาในระบบ 3-4-1-2 นำทัพมาโดยนะครับนะกองหลังอย่างวิลลี่โอบานครับตรงกลางอย่างเควินคัมเพิลเดวิดรวมบาคูด้านตรงกลางนะครับหรือว่าหน้าต่ำเป็นฮาวิซิมมอนกองกลางทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะครับแล้วก็กองหน้าคู่อาจจะใช้เป็นเบนจามินเซตโกกองหน้าชาวสโลวีเนียแล้วก็ลูอิสโอเปนดานะครับเพราะฉะนั้นดูจากตรงนี้ไลป์ซิกเล่นในบ้านก็ไม่น่ายอมง่ายๆแต่ลุงเฉียบเชื่อว่าเกมนี้พวกเขาเป็นรองบาเยิร์นค่อนข้างเยอะนะครับนะแต่สิ่งที่ได้เปรียบคือเสียงเชียร์แล้วการได้เตะในบ้านนะครับส่วนทางด้านของนะครับผู้มาเยือนอย่างบาเยิร์นมิวนิกลูกทีมของวอร์ซองกอมพานีครับพวกเขาน่าจะยึดระบบเดิม 4-2-3-1 นำทัพมาโดยผู้รักษาประตูครับวันนี้ได้โมนิเอลนอยเออร์กลับมานะครับมีเอริกไดเออร์นะครับแล้วก็ทางด้านของคิมมินแจส่วนแบ็คขวาเป็นคอราดไลเมอร์เจอทีมเก่านะครับนั่นก็เป็นเด็กเก่าของไรซิกเนี่ยแหละครับแบ็คซ้ายเป็นสตานิซิตครับตรงกลางมีโจโชคิมิดครับจับคู่กับพาฟโลวิดนะครับด้านบนเหมือนเดิมโครมันนะครับซาเน่แล้วก็ทางด้านของไมเคิลโอลิเซ่ส่วนหน้าเป้าเป็นทางด้านของอาจจะใช้เป็น แซกกานาบีหรือว่าแฮร์รี่เคนก็ต้องมาดูนะครับว่าจะปรับเปลี่ยนแบบไหนสำหรับทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกแต่ดูเผินๆนะครับดูภาพรวมยังไงก็ดูดีกว่าทางด้านของอาเบไรซิกแถมแรงจูงใจพวกเขามีมากกว่าด้วยในการคว้า3แต้มเพื่อลุ้นแชมป์บุนเดสลีกาต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าบาเยิร์นมิวนิกดูเหนือกว่าครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้บาเยิร์นครับเป็นต่ออาเบไรซิกอยู่ที่ 0.5-1 กำแพงบนเกมคู่นี้นะครับอยู่ที่ 3.5 กำแพงบนเกมนี้ไปได้ลุงเฉียบเชื่อว่าเกมนี้สนุกเปิดหน้าแรกกันแน่นอน3ประตูเกมนี้มีให้ลุ้นประตูที่4เพื่อรับประทานเต็มนะครับส่วนการไปต่อที่ 0.5-1 เกมนี้ไปเชียร์บาเยิร์นมิวนิกครับพวกเขาไม่มีห่วงอะไรแล้วฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ตกรอบไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเหลือบุนเดสลีกาถ้วยเดียวแล้วครับพวกเขาน่าจะเน้นหนักไปทางนี้แล้วครับเพราะฉะนั้นเกมนี้อยู่กับบาเยิร์นมิวนิก 0.5-1 บอกเลยว่าเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับไปกันที่ฟุตบอลกันโชสไตอิตาลีครับไปดูเกมระหว่างเลเช่วันนี้เขาจะเปิดบ้านรับการมาเยือนนาโปลีทีมลุ้นแชมป์นะครับเกมคู่นี้คิกออฟเวลา 5 ทุ่มในส่วนของตารางคะแนนนะครับเจ้าบ้านเลเช่34 เกมชนะ 6 เสมอ 9 แพ้ 19 มี 27 แต้มรั้งอยู่อันดับที่ 17 อยู่เหนือโซนตกชั้นเนี่ยเพียงแค่ 2 แต้มเท่านั้นเพราะฉะนั้นพวกเขายังไม่ปลอดภัยนะครับส่วนด้านของนาโปลี 34 เกมชนะ 22 เสมอ 8 แพ้ 4 มี 74 แต้มรั้งอยู่อันดับที่ 1 นำหน้าอินเตอร์มิลานทีมอันดับที่ 2 อยู่เพียงแค่ 3 แต้มเท่านั้นเพราะฉะนั้น 3 แต้มวันนี้มีความสำคัญต่อการรอดตกชั้นของเลเช่และก็การลุ้นแชมป์ของนาโปลีเพราะฉะนั้นเนี่ยใครจะได้ 3 แต้มสำคัญนี้ไปเดี๋ยวต้องมาดูกันนะครับส่วนในเรื่องของ Head to Head คู่นี้เจอกันมา 5 ครั้งหลังสุดนาโปลีชนะไป 3 เกมเสมอกันไป 2 เกมโดยที่เลเช่ไม่เคยชนะนาโปลีได้เลยเลกแรกเจอกันที่บ้านของนาโปลีเป็นนาโปลีเปิดบ้านชนะเลเช่ไป 1-0 เพราะฉะนั้นในเรื่องของ Head to Head 5 นัดหลังสุดต้องบอกว่านาโปลีดูดีกว่าชัดเจนครับส่วนในเรื่องของฟอร์ม 5 นัดหลังสุดครับเจ้าบ้านเลเช่แพ้ 3 แล้วก็เสมอ 2 นัดล่าสุดในฟอร์มดีบุกไปเสมออตาลันตาได้ 1-1 นะครับก็ถือว่าฟอร์มภาพรวมยังย่ำแย่อยู่ถึงแม้ว่านัดล่าสุดจะเสมออตาลันตาได้ส่วนด้านของนะครับผู้มาเยือนอย่างนาโปลี 5 เกมหลังสุดชนะ 4 เสมอ 1 ไม่แพ้ใครเลยครับฟอร์มดีสุดๆนัดล่าสุดเปิดบ้านชนะโตริโนไป 2-0 เพราะฉะนั้นด้วยเรื่องของฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดต้องบอกว่าผู้มาเยือนอย่างนาโปลีดูดีกว่า 100% นะครับส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นครับที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าบ้านเลเช่น่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 ก็นำทัพมาโดยนะครับกองหลังอย่างกาโร่นะครับผู้รักษาประตูอย่างฟาโคเน่ตรงกลางมีคูริบารีครับเปรอติกาบ้ารวมไปถึงด้านของคลาสันส่วนหน้าเป้าวันนี้ใช้เป็นอันเต้เรบิตนะครับนะก็ยังมีพวกคาสตอมด้วยเพราะฉะนั้นดูจากตรงนี้รายชื่อตัวเล่นหลักๆของเลเช่อยู่ครบแน่นอนสำหรับผู้เล่นที่ดีที่สุดนะครับวันนี้น่าจะได้ลงสนามกันทุกตำแหน่งส่วนด้านผู้มาเยือนนะครับอย่างนาโปลีลูกทีมของอันโตนิโอคอนเต้พวกเขาน่าจะมาในระบบนะครับ 4-3-3 เหมือนเดิมการนำทัพโดยผู้รักษาประตูอย่างทางด้านของเมเลตกองหลังอย่างรามานี่โจวานนี่ดีลอเรนโซนะครับโอริเวล่าตรงกลางครับสกอตแม็กโทมิเนโรบอสกาต้องเช็คฟิตของอองกิซ่านะครับส่วนข้างบนวันนี้อาจจะได้เห็นนะครับลูกากู ทางด้านของโปลิตาโนแล้วก็ดาวิดเนเรสนะครับเพราะฉะนั้นรายชื่อของตัวเล่นของนาโปลีเนี่ยวันนี้ลุงเฉียบก็เชื่อว่าน่าจะอยู่กันครบนะครับแล้วก็ความอันตรายเนี่ยมีรอบตัวเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบมองว่านาโปลีถึงแม้ว่าจะไปเป็นเกมเยือนแต่ก็ดูเหนือกว่าเลชเช่นะครับไม่ว่าจะด้วยเรื่องของผู้เล่นหรือแม้กระทั่งฟอร์มการเล่นนะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้ทางด้านของนาโปลีครับเป็นต่อเลชเช่อยู่ที่1ช่วงตัวกำแพงบนเกมคืนนี้นะครับอยู่ที่2-2.5 กำแพงบนเกมนี้ไปได้ครับลุงเฉียบเชื่อว่ามีโอกาสนะครับไปถึง3ประตูแน่นอนส่วนการไปต่อที่1ช่วงตัวนะครับสำหรับนาโปลีผู้มาเยือนวันนี้ลุงเฉียบชอบนะเพราะพวกเขาเป้าหมายชัดเจนครับลุ้นแชมป์นะครับแล้วก็นำอินเตอร์อยู่ถึง3คะแนนด้วยเพราะฉะนั้นเกมนี้ไปเชียร์นาโปลีครับ1ช่วงตัวบอกเลยว่าเฉียบเสียบขาดอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับไปกันที่จูเซเป้เมียซ่าครับนะบ้านของอินเตอร์มิลานครับนะทีมที่กำลังลุ้นแชมป์อยู่ณตอนนี้นะครับในอันดับที่ 2 พวกเขาจะเปิดนะครับบ้านรับการเยือนเฮรัสเวโรนาเกมคู่นี้คิกออฟเวลา 1:45 ในศึกฟุตบอลกันโชเซียอิตาลีนะครับในส่วนของตารางคะแนนนะครับเจ้าบ้านอินเตอร์34 เกมชนะ 21 เสมอ 8 แพ้ 5 มี 71 แต้มนะครับรั้งอยู่อันดับที่ 2 ตามหลังนาโปลีทีมอันดับที่ 1 อยู่เพียงแค่ 3 แต้มเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นพวกเขายังมีลุ้นแชมป์ลีกอยู่สบายๆครับส่วนด้านของเฮรัสเวโรนาพวกเขานะครับแข่งไปแล้ว 34 เกมเช่นเดียวกันชนะ 9 เสมอ 5 แพ้ไป 20 มี 32 แต้มนะครับก็ยังอยู่รอดปลอดภัยอยู่นะครับอยู่ในอันดับที่ 15 เพราะฉะนั้นครับในเรื่องของตารางคะแนนต้องบอกว่าอินเตอร์ดูดีกว่าแล้วอินเตอร์วันนี้ต้องการ 3 แต้มด้วยนะครับส่วนในเรื่องของ head to head คู่นี้เจอกันมา 5 ครั้งหลังสุดนะครับเป็นอินเตอร์มิลานชนะไปทั้งหมด 4 เกมเสมอกันไป 1 เกมโดยที่เฮรัสเวโรนาไม่เคยชนะอินเตอร์ได้เลยใน 5 เกมที่ผ่านมาแล้วก็ฤดูกาลนี้นัดแรกเตะกันที่บ้านของเฮรัสเวโรนางูใหญ่อินเตอร์มิลานบุกไปถลุงมาถึง5-0ครับนะก็ชัดเจนครับด้วยเรื่องของ head to head ต้องบอกว่าอินเตอร์มิลานดูดีกว่าอยู่แล้วส่วนด้านของฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเจ้าบ้านอินเตอร์มิลานครับพวกเขาไม่ชนะใครเลยฟอร์มย่ำแย่พอสมควรนะก็เสมอไป 2 เกมครับแล้วก็แพ้ไป 3 เกมนัดล่าสุดเนี่ยบุกไปเสมอกับบาร์เซโลนาในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกถึงถิ่นนะครับของบาร์ซ่าได้ 3-3 ก็ถือผลงานดีในนัดนี้นะครับส่วนนัดล่าสุดในเกมลีกนะครับพวกเขาแพ้โรม่าไป 1-0 ในบ้านของตัวเองด้วยนะครับก็ถือว่าฟอร์มกำลังย่ำแย่เลยช่วงนี้อินเตอร์ส่วนด้านของผู้มาเยือนนะครับเฮรัสเวโรนาก็ไม่ต่างกัน 5 เกมหลังสุดชนะนะครับไม่เป็นเหมือนกันนะแพ้ไป 2 เกมแล้วก็เสมอไป 3 เกมนัดล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านแพ้กายารีไป 2-0 ด้วยเพราะฉะนั้นครับนะฟอร์มแย่เจอกันครับค่ำคืนนี้แต่ลุงเฉียบก็ยังมองว่าอินเตอร์ดูเหนือกว่าด้วยเรื่องของประสบการณ์ตัวเล่นแล้วก็คุณภาพของนักเตะนะครับส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามครับเจ้าบ้านอินเตอร์มิลานลูกทีมของทางด้านซิโมเน่อิซากิน่าจะมาในระบบนะครับ3-5-2 เหมือนเดิมก็น่าจะไม่ปรับเปลี่ยนนะครับหรือว่า rotation มากนักเพราะพวกเขายังต้องการลุ้นแชมป์ลีกอยู่ถึงแม้ว่ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ยังอยู่ในมือนะครับนะลุงเฉียบเชื่อว่าเกมนี้ก็ยังต้องการ3แต้มเหมือนเดิมนะครับก็นำมาโดยผู้รักษาประตูอย่างยานซอมเมอร์ครับกองหลังก็อาจจะนำมาโดยแอนแชบี้นะครับนะรวมไปถึงตรงกลางอย่างพวกบาเลล่าคาโนกูฟาเตซี่หรือแม้กระทั่งเฮลิกมาคิตายานก็น่าจะได้เห็นนะครับส่วนหน้าวันนี้อาจจะใช้เป็นอนาโตวิชนะครับจับคู่กับพวกมาคัสตูรามอาจจะพักเลาตาโรมาติเนสนะครับแต่ก็ต้องมาดูอีกทีว่าจะเป็นยังไงแต่ลุงเฉียบเชื่อว่าเกมในบ้านนะครับที่จูสเป้เมียซ่าต่อหน้าแฟนบอลอินเตอร์มิลานต้องการ3แต้มแน่นอนเพื่อลุ้นแชมป์นะครับส่วนด้านของผู้มาเยือนอย่างเฮรัสเวโรนาพวกเขาน่าจะมาในระบบนะครับ 3-5-2 เหมือนกันนำทัพโดยผู้รักษาประตูอย่างมอนติโปกองหลังก็มีทางด้านของวาเลนตินนะครับตรงกลางมีดูด้ามีซานเดอร์นะครับแล้วก็ทางด้านของแดนบนเนี่ยฝากความไว้ที่ซาและก็ทางด้านของมอสเคล่านะครับก็ถือว่าเป็นคู่หูคู่บุญในแดนหน้าเลยสำหรับ2ตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นดูจากตรงนี้ต้องบอกว่าเฮรัสเวโรนาก็หวังจะมาเอาคะแนนเหมือนกันเพราะว่าพวกเขาเนี่ยถึงแม้ว่าจะอันดับนะครับยังอยู่รอดปลอดภัยแต่ก็เชื่อลึกๆว่าพวกเขาก็อยากจะมีแต้มกลับออกไปเช่นเดียวกันแต่ลุงเฉียบก็เชื่อว่าเป็นงานที่ยากมากๆเลยทีเดียวสำหรับเฮรัสเวโรนาในการมาเยือนอินเตอร์มิลานนะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้อินเตอร์มิลานเป็นต่อเฮรัสเวโรนาอยู่ที่ 1-1.5 กำแพงบนเกมคู่นี้นะครับอยู่ที่ 2.5 กำแพงบนเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าไปได้ครับ2ประตูยืนพื้นมีลุ้นประตูที่3เพื่อรับประทานเต็มส่วนการไปต่อที่ 1-1.5 ลุงเฉียบเชื่อเหลือเกินครับอินเตอร์มิลานเล่นในบ้านต้องการ3แต้มเพื่อลุ้นแชมป์กันโชซิรากับนาโปลีลุงเฉียบเชื่อว่าเกมนี้1ประตูสำหรับพวกเขามีแน่ๆให้ลุ้นประตูที่2กับอินเตอร์มิลานครับลุงเฉียบบอกได้เลยค่ำคืนนี้งูใหญ่อินเตอร์มิลานเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราข้ามไปที่ลาลิก้าของสเปนครับไปดูเกมอีกหนึ่งคู่ที่น่าสนใจครับทางด้านของเดปอร์ติโบอาราเบสวันนี้เขาจะเปิดบ้านรับการมาเยือนตามหมีแอตเลติโกมาดริดเกมคู่นี้คิกออฟเวลา 19 นาฬิกานะครับในส่วนของตารางคะแนนนะครับเจ้าบ้านนะครับอาราเบสเนี่ย33 เกมชนะ 8 เสมอ 10 แพ้ 15 มี 34 แต้มรั้งอยู่อันดับที่ 17 นะครับอยู่เหนือโซนตกชั้นเนี่ยเพียงแค่ 2 แต้มเท่านั้นเพราะฉะนั้น 3 แต้มวันนี้มีความสำคัญต่อเจ้าบ้านในการหนีตกชั้นนะครับส่วนแอตมาดริดนะครับนะ33 เกมชนะ 19 เสมอ 9 แพ้ 5 มี 66 แต้มรั้งอยู่อันดับที่3นะครับพวกเขาก็ไม่ได้ลุ้นแชมป์แล้วล่ะนะครับห่างจากทีมอันดับที่ 1 อย่างบาร์ซ่าถึง 10 คะแนนเหลือเกมการแข่งขันเพียงแค่ 5 เกมนะครับเฉียบเชื่อว่าเกมน่าจะเป็นอะไรที่ยากและสำหรับทางด้านของแอตมาดริดเพราะฉะนั้นเนี่ยก็รักษาตำแหน่งเพื่อไปเล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้านะครับก็ 3 แต้มก็ยังมีความสำคัญต่อพวกเขาเหมือนกันส่วนในเรื่องของ head to head คู่นี้เจอกันมา 5 ครั้งหลังสุดนะครับเป็นทางด้านของแอตมาดริดเนี่ยชนะไปทั้งหมด 3 เกมแล้วก็อาราเบสชนะไป 2 เกมนะครับฤดูกาลนี้เจอกันนัดแรกที่บ้านของแอตมาดริดก็เป็นทางด้านของแอตมาดริดครับเปิดบ้านชนะอาราเบสไป 2-1 เพราะฉะนั้นในเรื่องของ head to head ถ้าให้มองภาพรวม 5 เกมหลังสุดเนี่ยลุงเฉียบมองว่าสูสีนะเพราะว่าทางด้านของแอตมาดริดก็ชนะได้ 3 เกมแล้วก็อาราเบสชนะได้ 2 เกมนะครับนะก็ถือว่าน่าสนใจสำหรับเกมฟุตบอลคู่นี้ส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดครับเจ้าบ้านอาราเบสชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 นัดล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านชนะโซเซดัดไป 1-0 ส่วนผู้มาเยือนอย่างทางด้านของแอตมาดริด 5 เกมหลังสุดพวกเขาชนะ 3 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมนัดล่าสุดเปิดบ้านถล่มลาโยเวกาโนไป3-0 เพราะฉะนั้นครับด้วยเรื่องของฟอร์มการเล่นลุงเฉียบมองว่าสูสีใน 5 เกมที่ผ่านมานะครับส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามครับเจ้าบ้านอาราเบสน่าจะมาในระบบนะครับ 4-2-3-1 นำทัพโดยกองหลังนะครับอย่างด้านของนะครับนะติเกราแล้วก็ด้านของซานเชสตรงกลางมีบรังโก้ครับมีทางด้านของกูริดี้แล้วก็ทางด้านของบิเซนเต้ส่วนหน้าเป้าวันนี้ใช้เป็นทางด้านของกาเซียนะครับก็ดูจากตรงนี้นะครับก็ต้องบอกว่าอาราเบสตัวผู้เล่นหลักๆอยู่ครบนะครับส่วนทางด้านของแอตมาดริดครับ เดโกซิเมโอเน่กุนซือเนี่ยน่าจะจัดทัพมาในระบบเก่ง 4-4-2 นำทัพโดยผู้รักษาประตูอย่างยานโอบักกองหลังอย่างนอร์มานเกอร์มองลองเล่นะครับตรงกลางมีเดอปอครับบาริออสคอนเนอร์การ์เกอร์ส่วนหน้าคู่วันนี้เหมือนเดิมครับอองตวนกิตมันจับคู่กับคูเรียนอาวาเรสเพราะฉะนั้นครับดูจากตรงนี้ต้องบอกความอันตรายเนี่ยอยู่กับแอตมาดริดอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแท็กติกหรือแม้กระทั่งประสบการณ์นักเตะรวมไปถึงคุณภาพด้วยเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าโอกาสที่แอตมาดริดจะบุกไปคว้า3แต้มเพื่อยึดพื้นที่ไปเล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าเนี่ยค่อนข้างสดใสพอสมควรนะครับส่วนในเรื่องของนะครับแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้แอตมาดริดเป็นต่อทางด้านของอาราเบสอยู่ที่ปอปาครับกำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่2ช่วงตัวกำแพงบนเกมนี้นะครับใครจะไปดูให้ดีนะครับนะลุงเฉียบมองว่าเกมคู่นี้อาจจะจบเพียงแค่2ประตูเท่านั้นนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครจะไปกำแพงบนนะครับลุงเฉียบเตือนแล้วก็ดูให้ดีสักหน่อยส่วนการไปต่อที่ปอปาเกมนี้ลุงเฉียบขอว่าใจเชียร์ไปที่แอตมาดริดครับพวกเขายังมีเป้าหมายที่ชัดเจนคือการไปเล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าเพราะฉะนั้นต้องรักษาตำแหน่งตัวเองด้วยนะครับเกมนี้นะครับปอปาไปอยู่กับแอตมาดริดบอกเลยว่าเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ เอาละครับเราเดินทางมาถึงคู่สุดท้ายกันแล้วนะครับเราจะไปดูเกมลาลิกาสเปนคู่ที่ดึกที่สุดนะครับทางด้านของทีมที่ตกชั้นไปแล้วครับอย่างเรอัลบายาโดลิดวันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านรับการเยือนจากฝูงอย่างบาร์เซโลนาเกมคู่นี้คิกออฟราตี2นะครับในส่วนของตารางคะแนนนะครับเจ้าบ้านทางด้านของบายาโดลิดเนี่ยตกชั้นแล้ว33เกมชนะ4เสมอ4แพ้25มีเพียงแค่16แต้มนะครับรั้งอยู่อันดับสุดท้ายเลยส่วนด้านของบาร์ซ่า33เกมชนะ24เสมอ4แพ้5มี76คะแนนรั้งอยู่อันดับที่1นำหน้าเรอัลมาดริดอยู่เพียงแค่4คะแนนเท่านั้นเองนะครับนะเหลือเกมการแข่งขันอีก5เกมเพราะฉะนั้นเนี่ยลุ้นแชมป์ระหว่างมาดริดกับบาร์ซ่ายังสนุกอยู่ในส่วนของลาลิกาสเปนนะครับส่วนในเรื่องของ Head to Head คู่นี้เจอกันมา5ครั้งหลังสุดนะครับเป็นทางด้านของบาร์ซ่าชนะไป4เกมบายาโดลิดชนะได้1เกมฤดูกาลนี้เจอกันนัดแรกที่บ้านของบาร์ซ่าครับบาร์ซ่าเปิดบ้านถล่มบายาโดลิดไป 7-0 เพราะฉะนั้นด้วยเรื่องของ Head to Head 5นัดหลังสุดต้องบอกว่าบาร์เซโลนาดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของฟอร์ม5นัดหลังสุดครับเจ้าบ้านบายาโดลิดเนี่ยแพ้รวด5เกมนะครับไม่เคยชนะใครแล้วก็นัดล่าสุดเนี่ยบุกไปเยือน เรอัลเบติสโดนเบติสถลุงไป 5-1 ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหเรื่องของฟอร์มการเล่นย่ำแย่สุดๆสำหรับเจ้าถิ่นส่วนบาร์ซ่า5นัดหลังสุดพวกเขาชนะ3เสมอ1แพ้1นัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านเสมอกับอินเตอร์มิลานในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไป3-3นะครับเพราะฉะนั้นด้วยเรื่องของฟอร์มการเล่นถ้ามองจากตรงนี้ต้องบอกว่าบาร์เซโลนาดูดีกว่าชัดเจนอยู่แล้วส่วนทางด้านของรายชื่อตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามครับ เจ้าบ้านนะครับนะลูกทีมของอาวาโรรูบิโอนะครับน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับก็นำทัพโดยผู้รักษาประตูอย่างเฟเรล่านะครับนะกองกลางก็มีจูริตนะครับมีทางด้านของ มอโรแล้วก็กองหน้าตัวเป้าเป็นลาตาซ่านะครับเพราะฉะนั้นดูจากตรงนี้ต้องบอกว่ารายชื่อตัวเล่นเนี่ยหลักๆของบายาโดลิดอยู่ครบอยู่แล้วนะครับนะแต่ว่าด้วยเรื่องของประสบการณ์ด้วยเรื่องของคุณภาพเนี่ยเป็นรองนะครับทีมใหญ่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นมาดริดบาซ่าค่อนข้างเยอะอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าพวกเขาเล่นในบ้านก็จริงแหละแต่ยากเหลือเกินในการที่จะมีแต้มนะครับส่วนด้านของบาซ่าครับลูกทีมของฮันซี่ฟลิกพวกเขายังต้องลุ้นแชมป์ทั้งลาลิก้าแล้วก็ทางด้านของ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับที่เจอกับอินเตอร์ในนัดที่2เนี่ยลุงเฉียบก็เชื่อว่าเกมนี้อาจจะมีปรับเปลี่ยนบ้างแต่ไม่เยอะลุงเฉียบเชื่อว่ายังเน้นอยู่นะครับนะน่าจะได้เห็นตัวหลักลงก่อนแล้วพอบอลขาดก็เปลี่ยนตัวเล่นออกลุงเฉียบเชื่อว่าน่าจะเป็นประมาณนี้ก็นำมาโดยผู้รักษาประตูอย่างวอชเชสเซนี่ครับหรืออาจจะได้เห็นแตสเตเนเกนนะครับกองหลังก็มีอาราโคคิสเตนเซนน่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับส่วนตรงกลางครับแฟรงกี้เดยองกาบี้นะครับเฟอร์มินโรเปสนะครับอันซูฟาติอาจจะได้ขยับออกมาได้ออกสตาร์ทส่วนทางด้านขวาเนี่ยอาจจะพักลามินยามาลแล้วใช้เป็นเปาวิกตอร์นะครับส่วนหน้าเป้าเป็นเฟรันตอเรสนะครับดูจากตรงนี้นะครับก็ต้องบอกว่าบาร์เซโลนาอาจจะปรับทัพนะครับนะบางตำแหน่งแต่ลุงเฉียบก็เชื่อว่าตัวหลักๆก็น่าจะมีอยู่บ้างในเรื่องของแกนหลักนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบยังมองว่าบาร์ซ่าดูเหนือกว่านะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้บาร์เซโลนาเป็นต่อบายาโดลิดครับอยู่ที่ 2-2.5 กำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่ 4 ช่วงตัวนะครับกำแพงบนเกมนี้นะครับถ้าใครจะไปดูให้ดีนะบางทีอาจจะจบเพียงแค่3นะครับอาจจะไม่ถึง4ก็ได้หรือแม้กระทั่งนะครับอาจจะถึงก็ได้แต่เกมนี้ลุงเฉียบขอไม่ไปยุ่งแล้วกันมันค่อนข้างอันตรายพอสมควรนะครับส่วนการไปต่อที่ 2-2.5 กับบาร์เซโลนาเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่า2ประตูสำหรับพวกเขาเนี่ยมีแน่ๆครับนะถ้าเทียบกันปอนต่อปอนถ้าเทียบกันตัวต่อตัวด้วยเรื่องของคุณภาพนักเตะลุงเฉียบก็ยังเชื่อว่าบาร์เซโลนาดูเหนือกว่าแล้วปัจจัยสำคัญเลยคือต้องการ3แต้มเพื่อฉีกหนีเรอัลมาดริดออกไปที่จะแข่งหลังพวกเขานะครับนะเพราะฉะนั้นเกมนี้ไปอยู่กับบาร์เซโลนา 2-2.5 บอกเลยว่าเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ เอาละครับจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับบทวิเคราะห์และก็แนวทางฟุตบอลทั้ง 7 คู่ในค่ำคืนวันเสาร์ที่ 3 พฤษภานะครับคู่แรกไปเชียร์แอสตันวิลล่าครับ2บอร์นมัธ3บาเยิร์นมิวนิก4นาโปลี5อินเตอร์มิลาน6แอตมาดริดครับแล้วก็7อยู่กับบาร์เซโลนานี่คือแนวทางฟุตบอลทั้ง 7 คู่ในค่ำคืนวันเสาร์ที่ 3 พฤษภาคมนะครับชอบเหมือนกันไปเชียร์ด้วยกันได้ไม่ชอบวางไว้ไม่ต้องไปลุ้นให้มันในใจฟุตบอลไม่มีคำว่า 100% ลุงเฉียบย้ำเสมอนะครับแต่ว่าบทวิเคราะห์หรือว่าแนวทางที่เฉียบมอบให้ในทุกๆคลิปน่าจะช่วยในการประกอบการตัดสินใจของพี่ๆได้ในระดับหนึ่งนะครับลุงเฉียบก็หวังเป็นอย่างยิ่งเลยแล้วก็สำหรับใครอยากมีที่ไว้ดูฟุตบอลแบบฟรีๆเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดหรือว่าเอาไว้นะครับดูแนวทางฟุตบอลนำแนวทางฟุตบอลสดตัวเน้นตัววีชุดโครงการในแต่ละวันสามารถเข้ามาอยู่กับลุงเฉียบได้เลยไม่ได้เสียอะไรกิจกรรมมีให้มากมายรวมไปถึงมีเสื้อสวยๆพร้อมจะมอบให้กับพี่ๆด้วยนะครับ @ls77 หรือว่าจะจิ้มลิงก์ที่เฉียบวางไว้ก็ได้ย้ำอีกครั้งว่าไม่ได้เสียอะไรนะครับแล้วก็ใครอยากจะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดติชมลุงเฉียบคอมเมนต์กันมาเยอะๆได้เลยลุงเฉียบยินดีรับฟังทุกท่านแต่ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจลุงเฉียบกันด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ